ก็สวัสดีครับนะฮะวันนี้ก็ เอ่อยังไงเดียเหมือนเดิมก็ วันนี้ผมอยู่แถววัดเอ่อคลองคอชันนะฮะแถวลำลูกกาคลังน้ำมัน วันนี้ก็ ชุดสายก็จะ ประมาณนี้เลยครับไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า ครับวันนี้ก็ตกแบบไม้ใต้ ก็ยังไงเดี๋ยวไปดูผลงานครับ ไม่โดน ไม่นี้ โดนเลยครับนะฮะ ร้อยครับ ไฟนี่ก็จะประมาณนี้เลยครับ ฝ่ามือ กัด หลุด โอ้โหไม่โดนไอ้เหี้ย เฮ้ย เก็บเก็บ ไม่โดนไง ดีก็ได้อยู่นะพูดถึง เอ้าเชี่ยเกียว กดครับ ไหลลงนิ่มๆไม่โดนด้วย แม่งอะไรวะ อ่า ถอนครับโอ้โหเหี้ยไม่โดน ไอ้นี่แหละปลาของนี่วัดยากสุดเลย โดนครับโอ้โหเหี้ยแม่งไม่โดนติด ยิกยิกโอ้โหแม่งสะดุดทั้งไม้เลยว่ะเออ อุ้ยโดนครับนั่นนะ อะไรครับเนี่ย กู้มาเลย ทูแพ็คครับเลยเมื่อกี้ ถอนถอนโอ้โหเหี้ยไม่โดน ถอนครับโดนเลยครับเรียบร้อยครับปลานิล กิ๊กกิ๊กซอยอยู่ข้อเดียว ไม่แล้วครับ นะฮะ ช่อนไอช่อน เยอะมากนะของเนี่ย โดนดิครับอย่างนี้ไม่รอดไม่รอดไม่รอด จึกเลย จอนจอม ไม่โดน โดนครับอย่างนี้ไหล ไม่ละ ว่าละปลาไซนี่อีกแล้ว ถอนโดนครับอย่างนี้ ถอนโดนครับอย่างนี้ ใสสวยครับนะตัวนี้ ครับฝ่ามือเลย ถอนนี้โดนอะไรครับนะ ตัวใหญ่ครับ ก็มีไซส์อยู่ครับตัวนี้ เรื่อง ได้ได้เลยแหละ มันลงมันลง ถอนถอนนี้โดนเลยครับนะ มีไซส์แล้วนะนะ มาแล้วครับ นะ มีไซส์ครับเนี่ย น่าโดนมากดิ ไม่โดนอีก ตกยากเลยไม่ได้ปืนไม่โดนด้วย หลังๆมาเงียบเลยครับไม่มีการเลยเดี๋ยวขอส่งงานเลยนะครับ สวัสดีครับ